สี นำเสนอเมนูอะไรจ้าวันนี้
ดู หน้าฉันก่อน
<laughs>
ดูหน้าฉันก่อนจะไม่ได้แต่งหน้ามา
เฮ้ยกล้องฉันดีหน้าแกสวยใส
เออแกต้องไปแต่งก่อนโพสต์เว้ย
ประธานลื่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าภาพ สวัสดีค่ะเจ้าภาพ เฮ้ยทริปนี้สนุกมากขอบอก ครึ่งวันผ่านไป Box set คือว่า box set มีอะไรด้วยวะ มีทุเรียนด้วยนะคะขอบอก กรรมการเป็นไงกรรมการ หิวหรอกยัง จ้าจ้า อันนี้มาจากไหน สปอนเซอร์ของเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
ขนมหม้อแกงขนมหม้อแกง
โอ้ยมีขนมหม้อแกงนะคะขอบอก ว้าวมากว้าวมาก
มาแล้วค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะว้าวมากเป็นไง
ใครยังไม่ได้ข้าวเนี่ย
เป็นไงคะกรรมการของเรา
อาหารน่ากินมากเลย
โอเคจัดที่พักให้เพื่อนๆแล้วเรียบร้อย อาหารมื้อเย็น จ้า จัด สนับสนุนสิ่งนี้คือ
เพิ่มความอ้วน
เย้ อันนี้คือโรงแรมอะไรนะคะเพื่อน
เชนูค่ะ
โอ้สุดยอดมากนะคะ ที่พักเลิศนะคะ มีสระว่ายน้ำด้านหน้านะคะ ติดชายหาด แต่ว่ายังไม่มีใครไม่เห็นมีใครไปเล่นน้ำเลยวะ
เข้าห้องพักอยู่เดี๋ยวเด็กจะมาเล่น
อ๋อโอเค อ๋อ อาเจสซี่โปรโมชั่นจ้า โหขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ
ทริปหน้าเจอกันนะทริปนี้สนุกมากเลยขนาดวันแรกนะ
เออ
ทะเลก็งามมากเลยตอนนี้
เนาะ เนาะ เออ
อาหารการกินดีมากๆเลย
เออสุดยอด
ดูมะม่วงเจสีนะ ลูกใหญ่มากเลย
โอ้ ผู้สนับสนุนของเรา
มากันนะทุกคนข้างหน้านะ
ว้าวสุด ว้าวสุด โอเค
แอบมาหากระดาษ
อ่ะจ้า นี่ ประมาณนี้บรรยากาศสุดยอด สุดยอดจริงขอบอก ว้าว ใครไม่มาน่ะร้องไห้แน่เลย ทุเรียนจาน
จันแท้ค่ะ
โอ
หวา
้
น
โอเค โปรโมชั่นจากที่ไหนคะเนี่ย สาวจันเหรอ
สาวจันค่ะทานแล้วไม่อ้วนนะคะแก้บวม
อ้า ยเออว้า
โอเคนะคะ
สนุนของเราคือหนูลีนะจ๊ะ
ของดาวเพชรนะคะ
สาวเมืองเพชร ว้าว
หวานหอมอร่อยนะ
อ้าว
เชิญ
จัดเต็มมาก
ใส่ยากันบูดมันไหมคะเพราะกว่าจะถึงกรุงเทพ3 วัน
<laughs>
ใส่ยาเฮ้ยไม่มีกระดงกระดาษไม่มี
อันนี้คือใครคะเนี่ย
คือใคร
อ้า ยคนนี้คือใคร
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค
โอเค
เดี๋ยว
โอเค คนนี้คือใคร เพื่อนจำไม่ได้
สวยจัดใช่ไหม
<laughs>
สวยเหมือนเดิมแต่จำไม่ได้จำไม่ได้
นะ โอ้ หนูปูหนูปู
โอ้
โอเค โปรโมชั่นพิเศษจากสาวเพชร
กลับมากินข้าวกัน แต่ว่าเราเพิ่งกินไปอ่ะ
สาวสวยของเรา
หวานค่ะ
ขวัญค่ะ
หวานนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสนุกมาก
ขวัญไม่ เนาะขวัญไม่เคยพลาดสักทริปเลยว่ะ
ขาดครอบครัวแล้ว
เออประมาณแบบมาทุกทริปมาทุกทริป
เดี๋ยวเราอร่อยข้าวก็อร่อยมาทุก ค่ะ
โอเคมาก เจ๋งเจ๋ง อ่ะ
จะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วแต่คนชอบไง
อ่ะนะคะ เออ
เดี๋ยวสีก็ได้
จันทบุรีค่ะ
อ้า วว้าว
แกะหมดเลยไหมเอาหมดเลยไหมมันมีอยู่5 ถุงอะเอามาหมดเลยเนาะ
นี่อันนี้ผู้สนับสนุนหลักใช่ไหมดาว
เลี้ยงหมดเลย ให้ จ้า
โอ้โห
เดี๋ยวเพื่อนมันยังไม่มีใครมาเอาข้าวเลย
สาวจันนะจ๊ะ โอ้ยพรุ่งนี้มีงานด้วยว้า
จะเอาลงมาแล้วไอ้หลีบอกจะเอาไปกินที่นู่นอะไร
ว โอ้โหผู้สนับสนุน
อ๋อไว้กินพรุ่งนี้เพราะว่ามัง
เรามาชมบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศริมหาดของเรานะจ๊ะ โอเค อ่ะที่พักก็จะประมาณนี้ อันนี้คือสาวปราจีนนะจ๊ะ หนูแจ๋วของเรา อันนี้สาวสาวสาวอยู่ห้องเดียวกันใช่ไหม
สาวสาวสาว
สาวสาวสาวอ่ะหนูแดง อ่ะสาวโสดด้วยจ้า โอเค อันนี้หนูแดงนะจ๊ะ อันนี้หนู
ปุนค่ะ
อ๋อ หนูปุนนี
พูดเด่พูดเด่
หน้าเหมือนแม่บุ๋มเลยมัน
หนูปุนกับคุณแม่บุ๋มเอ้ยอยู่ห้องไหนนะจ๊
B3 ค่ะ
เย้ B3 โอเค ก็ห้องพักก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ว้าว สุดยอด นี่ห้องของดิฉันนะคะ A2 ว้าวมาก ของเราอ้ายน่ารัก